สวัสดีค่ะ ทุกคน วัวติดคู่แล้วนะคะ โคสามเทพทรัพย์ทวี ค่ายโคทรัพย์ทวี สังกัดแม่วันเพ็ญสั่งบุกนะคะ ติดคู่แล้วนะคะ ที่ว่ามุกอะอัดคลิปตอนเช้าที่พาไปเคียงนะคะ ชนข้างละล้านนะคะ ทีนี้โอ้ ดีใจจังเลยนะคะ มันติดคู่แล้ว มันหาคู่ยากมากเลย บางทีก็ใหญ่หวามัน บางทีก็เล็กหวามัน บางทีก็เท่ากัน แต่ว่าเขาคนละแบบกันนะคะ ไอ้นี่ติดคู่แล้วนะคะ อยู่บ่อนไหนเดี๋ยวมาอัปเดตนะคะ ให้วัวเดินทางมาถึงก่อน เดี๋ยวเราจะไปถ่ายคลิปกันนะคะนะ เป็น FC คนที่เป็น FC มันเป็น มีคนเป็น FC มันน่ะมากนักเลยนะ เดี๋ยวเรามาคอยดูกันนะคะ อยู่แบบว่า อยู่ไกลมากเลย อยู่บ่อนบัดพัทลุง ชนคู่ข้างละล้านเนาะ พี่ซ่องบอก พี่ซ่องส่ง หายตื่นเต้นเลยไม่ถูกเลย พี่ซ่องโทรมาบอกว่าน้องวัวติดคู่แล้วนะ ชนข้างละล้านเลย ว้า นะคะ โอ้ย ตื่นเต้นนะคะ แม่วันเพ็ญสั่งบุกนะคะ อันเนี้ยสังกัดของแม่วันเพ็ญนะคะ นะคะ ชื่อมองแมงหรือว่าโนด หรือว่าโคสามเทพนะคะ นะคะ ตื่นเต้นมากเลย เดี๋ยวเราไปถ่ายคลิปกันนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวมุกล้างจานล้างอะไรก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปต้อนรับวัวกันนะคะ วัวเดินทางมาไม่ถึงที่นะคะ ไอ้นี่บ้านมุกนะคะ เดี๋ยวมุกจะทำคลิปนะคะ บ้านมุกกับบ้านพี่ซ่องนะคะ บ้านแม่พี่ซ่องกับบ้านแม่มุก อย่างที่บอกว่ามุกกับพี่ซ่องเป็นเพื่อนกัน เดี๋ยวเรามาทำคลิปให้เลยนะคะ ว่าเดินไปไกลแค่ไหนนะคะ โอเค